สวัสดีครับ เราอยู่ที่วัดป่ารัตนเกษม หรือวัดศาลาแดงของเรานั่นเอง วันนี้เรามาด้วยยักษ์ใหญ่ ขอให้ข้าให้คุณนะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะยักษ์ใหญ่ วันนี้มากับนุกธนดลและพี่แต้มนะครับ นี่ของใหญ่มากๆนะครับ นี่จากพี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ เอฟ ซี บ้านสิงห์นะครับทำในนามนุกธนดลป๊ายปายโอริโอพร้อมศิลปินค่ายสิงห์มิวสิกนะครับ นี่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ต้องไปเห็นต้องไปเห็นของจริง ๆ คือ โอ้โห เราไปเห็นมันทีแรกเรายังตกใจเลย ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัย ปังปังปังนี่พระฉัน แล้วคราวนี้เราก็มีโอกาสได้กินข้าวนะครับเขาเขาเรียกว่าข้าวก้นบาตรนะครับ กับคุณยายคุณป้าเยอะแยะเลย โดยมีพี่แต้มนำทีมนะครับ อร่อยมากๆเลย กินเสร็จเราก็เก็บของ เก็บเสื่อเก็บสาดนี่ มีคำคมด้วย นี่คุณยายน่ารักมาก